Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีนั่นเนาะ กดเลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับแล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง และภายในวันนี้นะครับ ผมก็จะลองนะครับ เอาตัวละครคุริน 3 ดาวนี้นะครับ ไปลง Story Mode ที่ยากที่สุดกัน นั่นก็คือ Story Mode นะครับ ด่านของ Black Clover ณเวลานี้นะที่ยากที่สุด ลองดูนะครับว่าตัวละครอย่างคุริน 3 ดาวนี้นะครับที่หลายคนมองว่ามันกากเนี่ยจะผ่านได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เอาคูรินนะครับไปลง Story Mode เนี่ยตัวเดียวอย่างแน่นอน <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเอาตัวคูรินนะครับตัวเดียวไปลง Story Mode เนี่ยแล้วผ่านได้เนี่ยอันนี้ก็เวอร์เกินไปนะครับบอกเลยนะครับว่าทำไม่ได้หรอกก็อาจจะมีเอาตัวละครเสริมนะครับใส่เข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับพอให้แบบว่าคูรินเนี่ยเล่นได้แบบง่ายขึ้นนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือโฉมหน้าทีมที่ผมเนี่ยจะเอาลง Story Mode Black Clover กัน <laughs> เรียกได้ว่าก็ไม่ถึงกับว่าโหดมากนะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคูรินเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ ก็จะมีตัวละครแบบเสริมเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับพอให้แบบกูเลลินเล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเจ้ากูเลลินลงเพียวๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ากูเลลินเนี่ยเป็นตัวแบกนะครับไอ้ที่เหลือนี่ก็คือแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่าเป็นลูกกระจอกของกูเลลินอีกทีนึงนะผมจะเอาด่านบอสเลยนะ จะไม่มาโชว์แบบด่านแรกไก่กาอัลเล่แบบนี้นะเพื่อนเอาเป็นด่านบอสไปเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในด่าน Story Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตัวละครแรกที่จะเริ่มวางนะครับ เอาเป็น ไอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอานักสืบก่อนกูเลลินอย่าเพิ่งออกโรงนะลูก เอานักสืบวางไปแบบเบาๆก่อนนะครับ ถ้ากูเลลินออกโรงเนี่ยมันจะโหดเกินไปนะ <laughs> กูละเกียดคำพูดตัวเองมากเลยนักสืบนะครับแบบ save ได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแบบว่าวางบูมาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะอ่ะก็จะอัพบูมาไปนะครับนักสืบตัวเดียวก็ไหวแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ เราจะพูดนักสืบตัวเดียวไหวไม่ได้นะครับ ต้องแบบคูรินคูรินนะครับคลิปวิดีโอนี้ตั้งใจเป็นคูรินเอ้ยแล้วแบบเดินมาช้ามากเลยอ่ะลุงนี้ผมน่าจะเอานักสืบวางไว้ตรงปลายนู้นเลยนะ ผมอยากรู้มากเลย ผมจำไม่ได้นะครับว่าตัวแอร์เนี่ยตัวแอร์ของด่านนี้นะครับเลือดมันอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ากูโรลินเนี่ยจะต้องแบบว่าให้เอสช่วยหรือเปล่านะ เอ้ยไม่ใช่เอสต้องให้กูโรลินช่วยหรือเปล่านะต้องใช้คำนี้ <laughs> ไม่ใช่จะให้เอสเป็นตัวหลักสิลืมไปกูโรลินออกโรงเลยจะเป็นแบบไหนนะ พูดไปเสียงยังสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะผ่านไหมนะครับโอเคกูโรลินวางลงนะครับเฮ้ยดูโอ้โหปล่อยพลังสองมือยังโหดเฮ้ยธรรมดาที่ไหนนี่ ดูเอ้ยดูพลังของกุลลินเดี๋ยวผมต้องตั้งเป็นอันนี้เพื่อนๆต้องตั้งเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับต้องให้กุลลินเนี่ยเป็นตัวลาดนะเพื่อที่จะแบบว่าตีตัวที่อ่อนแอนะครับโอเคโอ้โหกุลลินโหดปล่อย skill 2มือมีที่ไหนเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวนะผมต้องอัพหนังสือเพิ่มแล้วโอเคอัพหนังสืออีกขั้นหนึ่งนะครับให้ตีตัว power 2 เข้านะเพราะว่าเหมือนว่าตัว power 2 นะครับจะมาแล้วกุลลินเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะลูกวาง S หน่อยแล้วกัน S มาแบบคอยช่วยกุลลินนะครับ ให้กุลลินแบบเล่นง่ายขึ้นนะไม่งั้นจะยากไป <laughs> ไม่ใช่ยากกุลลินนะยากผมเลยแหละครับโอเคอัพ S นะครับอีกนิดนึงนะครับมันจะยังไม่พอนะ S อ๋อผมจะเริ่มวางโอเคนะ ตอนนี้เงินก็โอเคอยู่นะครับน่าจะถือว่าไปได้เรื่อยๆอยู่โอเคมีเงินมาแล้วก็อัพกุลินซะหน่อยแล้วกันลองดูนะครับว่ากุลินจะเปลี่ยนท่าตอนไหนตอนนี้พี่แกก็ยังใช้พลังสองมืออยู่พลังกุลินไม่ธรรมดานะเพื่อน เดี๋ยวลองดูนะ skill ไหนนะน่าจะอัพ max หรือเปล่าครับกุลินเนี่ยจะใช้กงจักรสังหารได้นะน่าจะอัพถึงขั้น3นะครับโอเคอัพขั้น3แล้วไงนี่เห็นไหมกุลินนะครับเปลี่ยนไปใช้กงจักรสังหารแล้วเพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าโหด damage อยู่ที่42 <laughs> มีได้ไหน damage อยู่ที่42นะครับ speed อยู่ที่2นะครับระยะการโจมตีอยู่ที่22เฮ้ยธรรมดานี่ดู S นะครับอุ้ย S ยังแบบกระจอกอ่ะดูระยะการโจมตีอยู่ที่16เองโอ้โห S กระจอกมากเลย speed อยู่ที่เท่าไหร่3กูลินเหนือกว่าเพื่อนๆดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกูเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคนะครับอัพไปนะครับเริ่มแบบมีบูม่าก็เริ่มมีเงินขึ้นมาแล้วนะครับและดูเหมือนว่า S ตอนนี้ damage ก็ยังคงไม่เท่าไหร่นะเพื่อนลองอัพสักหน่อยแล้วกันนะครับทำให้กูลินเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับโอ้แล้วตอนนี้คือ S นำกูลินแล้วครับ ถือว่าถ้าพูดถึงระยะการโจมตีเนี่ยก็ใกล้เคียงนะครับ22กับ24ถือว่าใกล้เคียงครับใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มวางตัวละครอะไรอีกดีนะ เริ่มอัพนักสืบดีไหมเฮ้ยนักสืบเดี๋ยวค่อยเอานี้ก่อนละกันมินาโตะนะครับมินาโตะมาก่อนนะเริ่มวางมินาโตะแล้วว่ะจริงจังปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย อันนี้ wave 9เลยครับเพื่อนๆถือว่าใช้ได้ครับข้ามไปเลยครับข้ามรัวๆกูลินเราโหดอยู่แล้ว แพ้ได้ไงกูลินมาทั้งตัวนะครับมาทั้งทีมาทั้ง <laughs> ทีมาทั้งตัวได้ไงวะ ต้องให้เกียรติกูลินนะครับลูกพี่กูลินเรานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับเผลอๆเนี่ยอัปเดตหน้ากูลินเนี่ยจะมา6ดาวนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมพูดไว้ก่อน <laughs> กูลินมา6ดาวนี่ฮาเลยนะดูนะครับโอ้โหดูอย่างโหดนี่ ว่ะดูโอ้โหมินาโตะกระจอกอะทำไมมินาโตะกระจอกแบบนี้เพื่อนๆ โอเคนะครับ AOE 600โอ้โหแม่เจ้า damage จัดจ้านอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะมินาโตะไม่ธรรมดานี่ตอนนี้กูลินนะครับก็ยังไม่ max เลยเอากูลิน max เลยครับจะได้โหดยิ่งขึ้น <laughs> มีอะที่ไหนอะมีที่ไหนเอากูลินลง Black Clover เพื่อนๆเอ้ยยังโหดนี่ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีเงินพอเลยว่าจะอัพไอ้ นักสือให้ max ซะหน่อยนะครับ งั้นผมก็จะตอนนี้ถือว่าก็กันตัวหลุดได้พอสมควรป่ะเพื่อนๆเนี่ยถือว่ากันได้พอสมควรนะครับช่วงนี้ผมก็จะเอาเงินเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ มินาโตะ skill พี่เก็บโอ้ไปไกลถึงขนาดนี้เลยเหรอ จริงจังมาเนี่ย เออว่ะจริงจังเอ้ยเดี๋ยวทำไมเครื่องผมมันกระตุก ความร้อน CPU จัดจ้านตอนนี้ครับโอเคอัพบูมาก่อนแล้วกันบูมาได้ถังหนึ่งแล้วผมจะอัพบูมาแค่ max นะครับถังเดียวเรียกเป็นถังนะเพราะรูปทรงมันเหมือนถังนะครับโอเคก็อัพให้แค่ถังเดียวแบบนี้ก่อนนะแล้วก็จะอัพนักสืบไปนะครับให้ max นักสืบ max ไม่ได้หรอ มินาโตะโอ้มินาโตะ skill นู่นเลยเหรอเฮ้ยโหดเกินนะโหดเกินเอ้ยจริงจังมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะนักสืบเดี๋ยวนักสืบเดี๋ยวนักสืบก็ได้แล้วโอเคช่วงนี้ก็จะวางคูรินเพิ่มนะครับ จะได้แบบว่าก็ concept นะครับอย่างที่บอกไปว่ากูรินต้องแบกนะเพื่อนๆจะวางไอพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมกูรินต้องเป็นตัวหลักต้องให้กูรินเป็นตัวหลักนะครับโอเคอัพ max โอ้โหอัพ max ยังเสียดายเงินอ่ะเพื่อนๆที่1,300เลยเหรอโอ้โหอัพตัวอื่นดีกว่าไหมเนี่ยเอ้ยจะพูดอัพตัวอื่นไม่ได้จะพูดอัพตัวอื่นไม่ได้นะ โอเคครับอัพ max ไปครับอ้าวผมลืมตั้งเป็น last ต้องตั้งเป็น last ก็ว่าอยู่ทำไมการโจมตีแปลกๆนะเพื่อนๆตั้งเป็น last ไปครับก็คือวางเออร์วินนะครับครบ4ตัวเป็นที่เรียบร้อยจะเป็น2 buff แบบนี้นะครับเพื่อให้กูรินเนี่ยตีได้แรงขึ้นนะครับตอนนี้ damage กูรินเอ้ยอยู่ที่100กว่าธรรมดาที่ไหน เฮ้ย damage กูริน100กว่าเลยเหรอโอ้โหแม่เจ้าพูดจริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงจังจริงจังเพื่อนๆ สุดยอด damage กูรินเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าจะถึง100 <laughs> ไม่คิดเลยจะถึง100เดี๋ยวผมจะวางตัวละครช่วยอีกแล้วกันนะครับ วางนี้อ๋อนี่ละกันมินาโตะเพิ่มนะครับ ตั้งเป็น last นะครับแล้วก็ up max ไปนะครับสองน้องมินาโตะโอเคตอนนี้เรานะครับเดินทางมาถึง wave ที่15เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะทำการกด buff และ buff เออร์วินนะครับ2ขั้นนะครับ2ขั้นไปนะครับกูลินเด้งมาอยู่ที่อุ้ย เกือบ150อะธรรมดาที่ไหนเพื่อนๆเฮ้ยพูดจริงปะเนี่ยกูลินโหดเกิน ทำไมต้องพูดว่ากูลินโหดเกินหลายรอบ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการวางคูรินเพิ่มนะครับกูลินวางตรงไหนดีอะ ระยะเดี๋ยวนะดูต้องเปรียบเทียบระยะกูลินก่อนนะครับไอ้ตรงนี้ยังถือว่าพอได้งั้นแสดงว่ากูลินต่อตรงนี้ได้นะครับ วางกูลินรัวๆเลยเพื่อนๆเนี่ยดูกูลินเนี่ยของจริงเห็นไหม กูลินของจริงเฮ้ยธรรมดาที่ไหนอัพ max เลยเนี่ยกูลินเนี่ยของจริง ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนเนี่ยตั้งเป็นอ่อนแอที่สุดด้วยนะครับ กูลินเป็น carry นะครับเราต้องแบบว่าให้ตีตัวที่อ่อนแอนะครับกูลินจะได้เกิดนะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยเล่นหรือเปล่า ROV อ่ะเราต้องตั้งตัวที่อ่อนแอนะครับนี่เป็นไง ยังเจ๋งเอาเงินไม่พอ อัพไปซะหมดเลย โอเคช่วงนี้ก็จะมาทยอยกด buff เอาละกันนะไม่งั้นอาจจะไม่รอดนะครับเพราะถึงแม้ว่ากูรินนะครับจะโหดแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่กด buff เลยเนี่ยก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมโอ้โหดูพลังแห่งมิตรภาพนะเพื่อน เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ไม่ธรรมดาโอเคเพื่อให้กูรินเล่นง่ายขึ้นอีกนะครับ <laughs> เพื่อให้กูรินเล่นง่ายขึ้นอีกผมขออนุญาตนะครับวางมินาโตะเพิ่มนะครับเริ่มปาดเหงื่อแล้วตอนนี้เริ่มปาดเหงื่อแล้ว <laughs> โอเค วางมินาโตะเพิ่มไหมครับตอนนี้ wave ที่15นะครับดูซิว่าเราจะผ่านได้ไหมเอาบอสออกมาแล้ว เห็นบอสออกมาแล้วนะครับสารภาพตามตรงว่าตอนแรกเนี่ยผมวางกูรินนะครับไปแบบเยอะมากเลยสุดท้ายคิดว่าไม่ไหวนะครับก็เลยแบบว่าขายทิ้งเอาละกันเอาไว้แค่2ตัวพอนะครับแค่2ตัวก็เกินพอแล้วแล้วก็มาเน้นนะครับมินาโตะแบบเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมมินาโตะล่อไปที่5ตัวเลยนะเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยว buff หลุด buff หลุดต้องต่อ buff ก่อนนะครับไม่งั้น damage ไม่ถึงเอ้า buff แม่เจ้าดูนะทำไมรู้สึกกระตุกกระตุกฮะกด buff แล้วเฮ้ยใช้ได้ดู combo นี้ครับเดี๋ยวเพื่อให้กูรินเล่นง่ายขึ้น <laughs> เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นอีกผมวางมินาโตะเพิ่มแล้วกัน ตั้งเป็น first นะครับตอนนี้มินาโตะเนี่ยเท่าที่ผมลองดูนะผมว่าตั้งเป็น first เนี่ยโอเคที่สุดแล้วนะครับ โอเคตอนนี้บอสโอ้โหบอสอยู่ไกลเหลือเกินตอนนี้นะครับบอสเนี่ยก็มาอยู่ในระยะการโจมตีของมินาโตะมินาโตะตอนนี้ถือว่าโจมตีได้นะครับไหนๆก็มาอยู่ในระยะการโจมตีแล้วผมจะกด buff เลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อที่จะแบบว่าเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับกูลินนะกูลินแบกทีมนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมยังเริ่มเถียงกับตัวเองแล้วกูลินแบกจริงหรือเปล่าวะหรือว่าไอ้พวกนี้มันแบกกูลิน ดูมันดูโจมตีไปเอ้ยบอส เลือดโอ้โหจะหมดแล้วรวดเร็วมากกูลินยังไม่ได้ตีเลย กูลินยังไม่ได้ตีจริงจังให้กูลินตีหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหชนะเฉยนะครับสุดท้ายว่าชนะได้นะครับทีมนี้เนี่ยมีกูรินอยู่ด้วยนะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเอาคูรินนะครับแบกทีมเหล่านี้ผ่าน Story Mode Black Clover นะครับอันที่จริงนะครับผมต้องขออนุญาตสารภาพตามตรงนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อขำๆนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับว่าคูรินมันโหดแบบนั้นแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าคูรินนะครับเป็นตัวที่กากกระจอกนะครับมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าถ้ามีตัวดีๆก็เอาตัวดีๆมาใส่เลยครับอย่ามาทำอะไรแบบนี้เลยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์ไปด้วยผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย